ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ หก ถนนคลองขุดนาแค ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี
คุณผู้ฟังคะช่วงแรกของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี เรามาดูความสุขที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานนะคะพร้อมมอบความสุขให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานด้วย หก ของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเรียกว่าให้ฟรีลดแรงงานสุขใจชิ้นที่หนึ่งให้งานทำต้องการทำงานต้องได้ทำงานนะคะด้วยการเตรียมตำแหน่งงานว่างที่หลากหลายไว้ให้บริการถึง หกแสน กว่าอัตราด้วยกันชิ้นที่สองค่ะให้เข้าถึงสิทธิการรักษาห้าโรคตามที่โรงพยาบาลกำหนดนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย คนตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบกันยายนปีหน้าค่ะชิ้นที่สามให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนดอกเบี้ยต่ำวงเงินโครงการไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาทปล่อยกู้ไม่เกินรายละสองล้านบาทนะคะชิ้นที่สี่ค่ะฟรีค้นหาความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจในสถานประกอบการในเจ็ดจังหวัดนำร่องนะคะซึ่งโครงการนี้เขาจะเริ่มในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะชิ้นที่ห้ากระทรวงแรงงานจัดให้ฟรีอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับเทคนิคขั้นสูงและระดับวิชาชีพ หนึ่งหมื่น คนหลักสูตรกฎหมายความปลอดภัยทักษะการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยในการทำงานซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีหน้านะคะและชิ้นที่หกค่ะลดอัตราค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับหนึ่งเหลือหนึ่งบาทระดับสองเหลือสองบาทและระดับสามเหลือสามบาทเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้านะคะเรียกว่ากระทรวงแรงงานจัดให้หนักจัดให้แบบจุใจเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี กับดิฉันอ้อมอมรรัตน์จันทร์พริมเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะอย่าลืมค่ะปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี กลับมาพบกันอีกทีปีหน้าโน้นเลยนะคะแหมก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะคะแต่พอเราบอกว่าปีหน้าเนี่ยมันดูระยะทางค่อนข้างไกลระยะเวลาค่อนข้างที่จะไกลนะคะก็ส่งความห่วงใยด้วยก็แล้วกันส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ ไอ โอ ซี โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สาม ห้า